นี่จะเป็นเหรียญอะไรอันนี้ย่อยๆมีอะไรด้วยมีอะไรอีกหนอ อ๋อ โอ้ น่ารักที่สุดมีเหรียญครุฑ10 บาท2สี เหรียญครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ อ๋อมีมาหลายเหรียญนี่นะ เป็นนาทีไม่เห็นค่ะ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ80 บาท เหรียญครุฑนะคะไม่ใช่เป็นเขาไม่ได้เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะเหรียญครุฑเขาเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่ะเป็นเหรียญที่มีความเชื่อเรื่องพุทธคุณ นะคะเรื่องพุทธคุณเป็นเหรียญที่มีกระแสความนิยมค่ะราคาจึงสูงจำนวนผลิตเหรียญครุฑจริงๆเขาผลิตถึง5 ล้านเหรียญนะคะไม่น้อยเลยนะคะ5 ล้านเหรียญ ค่ะผลิตไม่น้อย5 ล้านเหรียญแต่ด้วยความอย่างที่บอกค่ะได้รับความนิยม มีกระแสเรื่องพุทธคุณ เขาเชื่อกันว่าเหรียญครุฑเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ โดยเฉพาะครุฑบาท17อ่ะด้วยความบังเอิญหรือเจตนาไม่รู้เขามีธาตุครบดินน้ำลมไฟและ ตัวเลขมาบวกกันน่ะ จะครบพอดีอ่ะดินน้ำลมไฟแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นครุฑ10 บาท2สีที่ระลึก รับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน เลยหยิบอันไหนได้คุยกันเลยครุฑ1 บาทครุฑบาท2517นี่แหละค่ะครุฑที่ป้านาถพูดเมื่อกี้ว่ามีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะคือด้วยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑและ ลักษณะของเหรียญและด้วยตัวเลขปีพศที่ผลิตทุกอย่างประจบกันพอดีนะคะรวมกันจะเป็นเลขมงคล เป็น ถูกต้องตามหลักการทุกประการนะคะ ครุฑบาท17ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาท เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะด้วยความเชื่อค่ะว่ามีธาตุครบดินน้ำลมไฟคือ เหรียญกลมเป็นธาตุลมน้ำหลอมเหลวโลหะที่นำมาผลิตธาตุน้ำแฝงอยู่ ตัวเลขพศที่บวกกันนะคะ2กับ5บวกกันได้เป็นธาตุดิน1กับ7บวกกันเป็นธาตุไฟเพราะฉะนั้นครุฑ นี้โดยรวมนะคะครุฑบาท17โดยรวมลักษณะขององค์พญาครุฑลักษณะของเหรียญกลม ตัวเลขของพศประจบกันพอดีเป๊ะนะคะพอดีเป๊ะเป็นธาตุครบอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้วยคุณสมบัติพิเศษของรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑนะคะเห็นไหมคะครุฑกลางปีกพร้อมที่จะบินโฉบเฉี่ยวเหยียดขาตรงนะคะ เหยียดขาตรง กางปีกบินและ เหรียญกลมคือธาตุลมส่งให้องค์พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์นะคะยิ่งขึ้น ค่ะความเชื่อนะคะ